สวัสดีครับ วันนี้ 31 สิงหาคม 2563 ผมมาที่วัดป่าสุขใจ เมื่อวานกลับไปนอนที่รังสิตกลับมาใหม่ครับ คุณ เกียงชัย พามาทัวร์สัญจร ขับรถเล่นคลายเครียด ระหว่างหุบเขาของโป่งกระเพาะ ภูเขาทางด้านตะวันตก ในเขตอุทยาน ของกรมป่าไม้หรืออยู่เป็นแอ่ง การที่จะทำให้เกิดน้ำผุด ตลอดเวลาก็ไม่ใช่เรื่อง ยากแต่ก็ไม่ง่าย ก็คือน้ำบนเขานั่น สกัดเอาไว้ให้หมดเลย ให้ลงใต้ดินอย่างเดียว ไม่ว่าจะด้านตะวันตก ด้านตะวันออกลงใต้ดินอย่างเดียว แล้วให้มาแสดงผล กลางวัด นี่คือพื้นที่กลางวัดป่าดิบชื้นเกิดขึ้น ได้คุยกับคนงานกับชาวบ้านกับพระไม่น่าเชื่อครับ นกเงือกมาแล้ว เป็นฝูง เห็นไหมว่า สัญชาตญาณของสัตว์ เขามีวิชาอย่างหนึ่งที่เก่งกว่ามนุษย์ เขาเรียกว่าวิชาเซียน วิชาเซียนของสัตว์ สัตว์เขาดำรงชีพด้วยวิชาเซียน วิชาของการอยู่รอด คงจะไม่มีใครเอานกเงือกป่ามาปล่อย แต่พอระบบนิเวศมันฟื้นปุ๊บธรรมชาติกลับคืนมา ไม่น่าเชื่อครับ แค่2 เดือนรับน้ำฝน ผ่านไปปีหนึ่ง5 ปี 10 ปี 100 ปี มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือการอนุรักษ์ต้นน้ำป่าต้นน้ำ ร่องน้ำแทบไม่มี แต่เราก็บล็อกน้ำให้อยู่ใต้ดิน แล้วสามารถโน่นและเอาไปผุดที่บ้านคุณสุวิทย์หนึ่งไหลลงในคลองลงคลองนั้นมันก็จะลงคลองชะอม คลองชะอมก็ลง แม่น้ำนครนายกไปเป็นทอดทอด พื้นป่าทั้งหมดครับ เป็นแหล่งต้นน้ำพื้นป่าทั้งหมด เป็นแหล่งของ การกำเนิดของลำห้วย การกำเนิดของลำน้ำการกำเนิดของลำคลอง การกำเนิดของแม่น้ำปิงวังยมน่านแห้งต้องแก้ไขที่ต้นน้ำแม่น้ำโขงแม่น้ำเลยแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำสงครามมันแห้งก็แก้ที่ต้นน้ำต้นน้ำไม่ดูแล กลางน้ำระบายน้ำทิ้ง ปลายน้ำปล่อยลงทะเล คุณแก้ไป10 ชาติ คุณแก้นะภัยแล้งไม่ได้ คุณก็จะเจอแต่ท่วมกับแล้งท่วมกับแล้ง ดังนั้นนี่คือป่าต้นน้ำ ต้นน้ำห่าง ไปไม่ถึง200 เมตรหรอกครับ นี่แหละครับ ช่วยคลองชะอม ผมยังอยู่ที่หน้าบ้านคุณสุวิทย์สุขมากครับ ก่อนเข้าวัดเหลืออีก5 กิโลเมตร ประมาณ7 กิโล โน่นแหละครับวัดป่าสุขใจครับ ช่วงเดือนกุมภามีนาคม เราได้มาทำธนาคารน้ำใต้ดินที่วัดป่าสุขใจช่วยหลวงพ่อ ผมก็บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ ถ้าเราทำธนาคารน้ำใต้ดินที่วัดป่าสุขใจ บางจุด น้ำลดน้ำลงจากเขาแล้วหลวงพ่อไม่เห็นน้ำหลวงพ่ออย่าเสียใจนะหลวงพ่อไม่ได้ค่อยทำธนาคารน้ำค่อยต้องมีน้ำทุกสระผมบอกหลวงพ่อเราเติมน้ำลงใต้ดินนะเราเติมน้ำให้กับลำห้วยลำคลองนะผมบอกหลวงพ่อสมไปอย่างนั้นนะ ท่านถึงเข้าใจแบบนี้เหรอเพราะฉะนั้นวันนี้ผมตามมาเมื่อวานนี้มันค่ำไงมันมืด ออกจากวัดป่ามันมืดวันนี้เมื่อคืนนอนรังสิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณคุณเกียงชัยครับถ้าดูร่องน้ำร่องนี้นะเห็นน้ำผุดตลอดระยะเส้นทางเลยนิดเดียวครับ บริเวณที่มีจุดรีชาร์จประมาณ 4-5 จุดทำในบริเวณวัดมันทำให้ น้ำใสๆสะอาดซึ่งจากขุนเขาหรือขุนน้ำเป็นต้นกำเนิดของลำห้วยเพราะฉะนั้นโปร่งกระเพาะเป็นต้นกำเนิดของลำห้วยเป็นศูนย์อนุรักษ์เป็นจุดอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติเป็นการเริ่มต้นของการเติมน้ำจากพื้นที่ที่เคยแห้งแล้งวันนี้เห็นลำห้วยนี้ผมก็ชื่นใจยังมีอีกลำห้วยหนึ่งวันนี้อาจจะค่ำครับตามลำห้วยที่เป็นสีมรกต น่าจะมี คอยติดตามครับ ครับ <laughs> ฟองน้ำผุดตลอดครับเราเห็นฟองน้ำผุดเล็กๆครับเล็กๆเล็กๆเพราะว่าฝนไม่ตกมา7 วันแล้ว อยากรู้ว่าการรีชาร์จน้ำธนาคารน้ำใต้ดินวัดป่าสุขใจได้ผลประการใด ได้มาต่อเติมให้กับต้นน้ำลำห้วยเล็กๆที่จะเข้าหน้าวัดที่จะเข้าวัดป่าสุขใจชะอมเนี่ยผมอยู่หลังบ้านคุณสุวิทย์สุขมากซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อก็คงจะทำตามที่หลวงพ่อบอกคือเคลียร์ความสะอาดล้วงนิดนึงนะครับเอาหินออกเอาดินออกฟองเล็กๆนะครับเห็นกองเล็กๆนะครับกล้องอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ถ้าอยากเห็นจริงๆนะครับฝนตกแรงๆไม่เกิน3 ชั่วโมงตัวนี้จะมีฟองอากาศเกิดขึ้น นั่นคือการเติมน้ำลงใต้ดินนั่นก็คือการเติมน้ำจากวัดป่าสุขใจเคลื่อนมาหาลำคลองนี้เคลื่อนมาหาลำห้วยนี้ผมมาอยู่ที่เขาใหญ่ มาช่วยหลวงพ่อสมกุศลจิตโตว่างๆผมก็จะสำรวจ ความสัมพันธ์ ของเครือข่ายของลำห้วยของลำคลองของร่องน้ำ กับภูเขา มันแห้งตลอดครับแห้งจนน่าใจหายเดือนมีนาวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น กับวังน้ำวังนี้ นี่แหละครับน้ำแต่ละหยดที่เราเก็บไว้ใต้ดิน จะถูกเก็บ recharge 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 เก็บไว้ใต้ดินแล้วมันก็จะโผล่ให้เห็น ถ้าเรามี ลำธารวังน้ำลำห้วยเป็นสีมรกตตลอดแนวไม่มีทางใดหรอกครับ ธนาคารน้ำใต้ดินจะตอบโจทย์ธนาคารน้ำใต้ดินจะช่วยทำให้ลำคลองลำห้วยลำน้ำแม่น้ำมีน้ำใสสีมรกตตลอดสายเราจะไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราจะไปเจอลำห้วยแล้วก็สะพานเราก็จะลงแวะดูติดตามครับ คุณเกรียงชัยพาผม มาเรื่อยๆ มีป้ายอยู่คือบ้านบึงทองหลาง เมื่อเดือนกุมภามีนาคมแถวนี้ไฟป่าไหม้หมดเลย ผมบอกว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งวังน้ำ ครับวังน้ำ ตอนนี้วังน้ำมีน้ำผุดแล้วครับดูน้ำดูสีน้ำ สวยมาก ถ้าฝนแรงมาชาร์จตรงนี้นะช่วยชาวบ้านได้มากมาย ตรงน้ำบึงนี้นะครับร่องน้ำร่องนี้ มาจากขุนเขาอาจจะเป็นน้ำมาจากภูเขาผสมกับ น้ำใต้ดิน นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของเขาใหญ่ ถ้ามีการเติมน้ำแล้วก็ ทำการรีชาร์จวังน้ำ สัก500 เมตรต่อจุดต่อจุดต่อจุดนะ พี่น้องจะมีน้ำใช้อย่างยั่งยืนครับ เมื่อต้นปีก็คือเมื่อเดือนกุมภามีนาก็มาสำรวจร่องนี้เนี่ยมันแห้ง วังน้ำวังนี้มีสาระสำคัญจริงๆ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องจะเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้าน น่าสนใจครับ สวัสดีครับ